ก็กราบสวัสดีชาวเกม One Piece Bounty Rush กันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Ironhigh Channel กันนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาตามคำขอคนดูทางบ้านอีกแล้วนะครับทุกคนคนดูทางบ้านบอกว่า พี่รีวิวเอสมัลโก้สายโล่สีน้ำเงินหน่อยครับทุกคนผมก็จะมาเล่น เอสกับ มัลโก้นะครับทุกคนนกแห่งอมตะนะครับทุกคน ก่อนที่ผมจะเล่นช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับเพราะตัวนี้ผมไม่ไม่ได้ตัว main เลยผมเล่นไม่ค่อยเป็นผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ แต่ผมรู้ว่ามันเป็น skill ไอ้ที่มันเป็น skill รูปเนี่ยเนี่ย skill เนี่ยครับทุกคน ที่มันมีนก ไอ้นั่นน่ะนกเมาโก้ครับทุกคนมันจะเป็นตัวป้องกันแบบไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้นะครับทุกคน มาเรายืนธงให้เต็มก่อนแล้วค่อยไปบวกนะครับ โหผมว่าน่าจะสู้ไม่ไหวแน่เลยมีฝั่งนู้นมีบุกถล่มโองาชิมะสองตัวเลยนะครับทุกคนสามตัวเลยอ่ะ มีฟามังก้าและลูฟี่สองตัวนะครับ งั้นเราไม่สนเลยครับดึงธงครับเกมมันชนะด้วยธงครับสายโลกก็ดึงธงได้ครับสวยครับ โอเค อุ๊ย โดน ก๊อตอุซบว่า โซโลช่วยด้วยเด้อ เรา โอ้ไม่ได้วะ เราปล่อยไฟไปก่อน
Nope.
<laughs> ไม่โดน จังหวะนี้เราดึงธง โอ้ บุกถล่มเองนะใช่ไหมแบบบวกเก่งมากเลยครับทุกคน ไม่สนอะไรทางนั้นเรายืนธงอย่างเดียวครับยืนธงก่อน ใครมาเราก็ต้องการธงให้ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปตามคนดูนะครับทุกคนช่วงนี้ผมก็จะ ทำคลิปเรื่อยๆนะครับทุกคน ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ผมด้วยโอเคครับสวยครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนกันดีกว่าโอเคครับ โอ้ก๊อตมันเดินอ้อมว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราดึงธงแทนก็ได้ครับ เราไม่ได้เป็นสายวิ่งนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับสายสายดึงธงเลยเนี่ยเรามาดึงธงอย่างเดียวเลยว่ะครับ โอ้ก๊อตยังไม่ตายอีกดูที่มันดึงธงบีแล้วครับ เดี๋ยวเรายืนธงให้เต็มก่อนครับ คุณไม่ต้องยืนหรอกเดี๋ยวเราไปบุกเลยแล้วกัน ก๊อตต้องตายแล้วจังหวะนี้ อู้โต้มอ้าวไม่โดนว่ะ เออเออเออ ฟามังไอ้ผมเล่นเอส เมาโก้ไม่เป็นนะก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับปล่อยไฟปล่อยไฟปล่อยไฟรู้เท่านี้ให้ปล่อยไฟ อืมอืม อืม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บได้สักตัวได้สักตัว ได้สักตัวได้สักตัวได้สักตัวอุ้ยว้าสวยครับเพื่อน ฟามังก้าดึงธงครับ เรายืนธงรอเพื่อนหน่อย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนให้เพื่อนไปดึงโอ้ไม่ทันว่ะ ช้าไปเสี้ยวหวีว่ะครับเพื่อน ถอยถอยถอย กันธงไว้ก่อน แหมจะปล่อย skill เหรอ โป้งโห ไม่ใช่ skill นี้มันปล่อย skill ค้างได้นะ ครับสวยครับฟามังก้า เกมนี้ไม่ได้ kill เลยว่ะ <laughs> โอเคครับก็ชนะไปนะครับ สี่หนึ่ง นะครับทุกคน เกมแรกก็ จี จี ไปเลยนะครับทุกคนโอเคครับเราไปเจอกันในเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาแล้วนะครับค่าค่าพลังเรา หกหมื่นสามพัน เลยนะครับทุกคนวันนี้ผมพูด คุกคิกขัดๆนะครับก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับทุกคนเอ้ยผมเหมือนเจอคนเดิมว่ะครับทุกคนคนที่เล่นฟามังก้ารอนะครับ มามามา อย่าดึงธงนะฟามังก้า อู้โอเคครับเดี๋ยวเรายืนธงให้เต็มก่อนนะครับแล้วค่อยไปบวกนะครับทุกคน ถ้าไม่เสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีแจกรหัสมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะลงมาแจกช่วยกันกดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครอยากได้กิจกรรมอะไรก็ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับทุกคน จังหวะนี้บิ๊กมัมสองตัว ปล่อยไฟไปก่อนเผื่อโดนโป้งกระเด็นไปซะ ไม่รู้ว่าปล่อยไฟไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ครับครับครับ เป็นไงล่ะบิ๊กมัมเดินไม่ได้ครับได้มาหนึ่งครับแต่ผมไม่ได้คิวครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มา โอ้โดนช็อต ผมโดนช็อต โอเคเราไปละจ้า เฮ้ยมันมีตัวตามโอเคครับฟามังก้าเดี๋ยวผมดึงธงให้ อุ้ยทันครับ เอาไฟไปกินเอาไฟไปกิน เราขอคิวนี้ดิ ขอคิวโอ เปรูได้นะครับ กดไฟไปก่อนเดี๋ยวโดนนะห้าครับปล่อยทันคิดว่าจะโดนหมัดริวโอเหรอ ปั๊บสวยครับฟามังก้าเราได้อีกหนึ่งคิวนะครับ เฮ้ยจินเบ ผมอยากให้จินเบบุกถล่มผมอยากให้ชิมะมานะครับทุกคนโอ้ถ้ามาผมจัดเลยผมบอกเท่านี้แหละมันโคตรเท่เฮ้ยบิ๊กมัม ไม่โดนปล่อย skill ไปก่อน ไปเราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า สวยครับ อุ้ย อืมอืมไฟบิกินจินบี้ เออ ไม่ต้องมาปล่อยมา skill ใส่ข้านะ มา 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 โอ้จินบีจินบีเหรอ อุ้ย โดนไหมวะ ไม่โดนวะ อืม อะ โอ้โหดูเขาต่อย ปับปับ โอ้ตายว่ะจินเบโคตรแรง แรงเกิน เออ เกมที่สองเราก็ชนะไปนะครับทุกคนก็ให้เพื่อนแบกนะครับทุกคนก็โอเคเราไปเจอกันในเกมสุดท้ายก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นมาใต้คลิปเลยนะครับ ก็มาแล้วนะครับทุกคนค่าพลังเรา หกหมื่นสามพัน เลยนะครับทุกคน ขอโทษคนดูด้วยนะครับผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคนตัวนี้ ผมจะเล่นเอ่ยสักหน่อยนะก็ขอโทษคนดูด้วยขอโทษประการใดก็ขอโทษไปหมดเลยครับทุกคน ขอโทษไปก่อนเลย แต่ผมว่า S S ตัวนี้ผมว่าเอฟเฟกต์สวยนะ ดูดิเหมือนเขาทำดูดิตรงมือไฟ S ผมว่าเท่นะดูดิ เท่เอาเรื่อง เรายืนธงให้เต็มก่อนครับ เพื่อนเราไม่มีใครดึงธง B เลย โอเคครับตัวขาวไปดึงธงเรียบร้อย เราไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ ดึงบูทให้เต็มก่อนโอเคครับสวยหนวดขาว เออจังหวะนี้ ขอสักตัว ขอสักตัวไม่ได้สักตัว อุ้ยอุ้ย โอ้เขาได้ดึงธงว่ะเฮ้ยไม่ดึงเฉย โอ้โหลูฟี่ เดี๋ยวเพิ่งดึงธง จังหวะนี้สวยสวยแล้วอุ๊ย ผมว่าถอยกันดีกว่านะ อุ้ยน้ำมีสองตัว ตัวไหนร่างปลอมนี่ ไหนร่างจริง ไม่รู้ อ้าว อันนี้คือร่างจริงใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ มันมันปวดอุ้ยสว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 ย สวยครับ ไม่มีใครมาใช่ไหมไม่มีใครใช้มาใช่ไหม อุ้ย เปิดโลไปก่อนแล้วเปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ โอ้ได้มาหนึ่งคิวอ่ะเกมนี้ โอ้ผมต้องภูมิใจไหมเนี่ย โอ้โอ้ ผมกลัวนั่นน่ะลูฟี่วาโนคนนี้ครับ อุ้ย มันขาวยังอุ้ยอุ้ย โอ้โดน skill ตายเยี่ยว อู้ไปแล้วจ้า เอออย่าตามอย่าตามเฮ้ยเฮ้ยตามไปป้าสองตัวนี้ โอเคครับถอยไปหนึ่ง จังหวะนี้ปล่อยโล่ อุ้ย โอ้แม่งออกมาจากมันทะลุโล่ผม ผมสัตว์ตั้งไอ้วอลแล้วเฮ้ยถอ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 ย สวน เอาไม่โดนนะโอ้พลาดไปครับทุกคน เราจะแพ้ไหมในเกมสุดท้ายเนี่ย เฮ้ยผมขอขอเอามา ไม่ทันหรอกผมบอกเลย เอามาริโอไปกิน โอเคนะครับทุกคนสามสอง easy ไปเลยนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม